ทาวน์เฮาส์สองชั้นที่รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง พร้อมปรับฟังก์ชันให้ลงตัวยิ่งกว่าเดิม และตั้งอยู่บนเนื้อที่ขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบเจ็ด ตารางวา ซึ่งปกติแล้วทาวน์เฮาส์ทั่วไปจะมีขนาดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ตารางวา ทาวน์เฮาส์หลังนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านแดนทอง ตำบลบางโพเหนือ และที่สำคัญหากคุณมีรายได้เพียง สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน ก็มีโอกาสเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แล้ว เริ่มต้นจากที่จอดรถขนาดใหญ่พิเศษ มีความลึกถึง เจ็ด เมตร และกว้างเกือบ ห้า เมตร ทำให้จอดรถกระบะคันใหญ่ๆอย่างฟอร์ดได้อย่างสบายๆ โดยที่ยังมีพื้นที่เหลือเฟือ เมื่อก้าวเข้าสู่ตัวบ้าน จะพบกับห้องรับแขกที่มีขนาดโอ่โถง ด้วยความลึกถึง สิบ เมตร ตกแต่งด้วยโทนสีขาวและน้ำตาลอย่างลงตัว ให้ความรู้สึกเท่และทันสมัย บันไดขึ้นชั้นสอง มีความกว้างถึง หนึ่งเมตรยี่สิบ ซึ่งหาได้ยากในทาวน์เฮาส์ทั่วไป ทำให้การเดินขึ้นลงสะดวกสบาย และขนย้ายสิ่งของก็ทำได้ง่าย ห้องครัวได้รับการออกแบบให้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ด้านหลังอย่างเต็มที่ มีพื้นที่เก็บของมากมาย และมีช่องแสงธรรมชาติ ทำให้ไม่ต้องเปิดไฟในเวลากลางวัน นอกจากนี้ยังมีเคาน์เตอร์สำหรับวางเตาแก๊สและซิงค์น้ำพร้อมช่องเก็บของใต้เคาน์เตอร์ถึง สาม ช่อง ห้องน้ำชั้นล่างครบครันด้วยฟังก์ชันการใช้งาน สามารถอาบน้ำได้สะดวกไม่ต้องแย่งกันใช้ ขึ้นมาที่ชั้นสอง จะพบการตกแต่งในโทนสีขาวเทา ปูพื้นด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนใหม่ทั้งชั้น ห้องนอนด้านหน้ามีขนาดกว้างขวาง สามารถใส่เตียงคิงไซส์ได้อย่างสบายๆ ประตูทางออกระเบียงเป็นกระจกบานเลื่อนช่วยประหยัดพื้นที่ และหน้าต่างช่องแสงทรงกลมดีไซน์เก๋ไก๋ไม่ซ้ำใคร ห้องกลางเป็นห้องที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนหรือห้องเก็บของ ห้องนอนสุดท้ายที่อยู่ด้านหลังบ้าน ห้องนี้เป็นห้องที่มีความน่าสนใจที่สุด ด้วยการที่ปรับเปลี่ยนพื้นที่ด้านหลัง ให้กลายเป็นห้องนอนเพิ่มเติม สามารถใช้เป็นห้องนอนที่มีพื้นที่เก็บของด้านหลัง หรือจะดัดแปลงให้เป็นห้อง entertainment หรือใช้เป็นห้องไลฟ์สดก็ได้ตามสะดวก หรือหากคุณมีลูกเล็กๆสองคนสามารถแบ่งเป็นสองห้องเล็กๆ ภายในห้องเดียวได้เลย ไม่เปลืองพื้นที่ ห้องน้ำชั้นสองมีฟังก์ชันครบครันเช่นเดียวกับห้องชั้นล่าง แต่มีขนาดใหญ่กว่า สามารถอาบน้ำได้อย่างสะดวกสบาย หากคุณสนใจบ้านหลังนี้ สามารถติดต่อผมได้ตามข้อมูลในโปรไฟล์ ผมพร้อมให้บริการในแบบครบวงจรตั้งแต่เริ่มจนจบ